ข้อมูลในโปเกเด็กกล่าวถึงคิวคอนร่างออโรราไว้ว่า น้องเป็นโปเกมอนจิ้งจอกธาตุน้ำแข็งนะครับซึ่งวิวัฒนาการมาจากโลคอนนั่นเอง การที่น้องเป็นร่างออโรรานะครับเกิดจากการที่น้องแตกฝูงนะครับมาอยู่บนภูเขาหิมะซึ่งเป็นภูเขาหิมะที่ปิดตายนั่นเองนะครับทำให้น้องอ่ะจำเป็นต้องปรับสภาพร่างกายก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะฮะก็คือขาวสวยหมวยอึมนั่นเองเฮ้ยวะไม่ใช่ละแล้วก็ในตอนที่เป็นโลคอนนะครับจริงๆที่เราเห็นอ่ะมันเป็นหกหางใช่ไหมอันนี้คือถูกแล้ว แต่ตอนที่มันเกิดมาเป็นช่วงแรกๆนะครับน้องอ่ะมีแค่หางเดียวแต่ไอหนึ่งหางของน้องนะครับจะมีปลายอยู่หกแฉกนั่นเองแล้วก็เมื่อโตมาเรื่อยๆก็กลายเป็นหกหางอย่างที่เราเห็นเห็นกันนี่แหละครับโดยที่หางของน้องนั้นถ้าเอากล้องจุลทรรศน์ไปส่องแล้วจะเห็นเป็นเกล็ดน้ำแข็งซึ่งเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งของร่างกายของคิวคอนนะครับนอกจากนี้นะครับน้องยังมีความสามารถในเรื่องของการเก็บสต็อกลมหายใจที่ลบห้าสิบองศาเซลเซียสไว้นะครับทำให้น้องอ่ะสามารถไปที่อื่นได้นอกเหนือจากภูเขาหิมะนั่นเองน้องยังมีความสามารถในการแยกแยะอารมณ์ของมนุษย์ด้วยนะมองออกว่าอีนี่คือชั่วแล้วรู้หรือไม่ครับทุกคนว่าน้องอ่ะเคยถูกเคารพบูชาว่าเป็นอวตารของเทพเจ้าด้วยนะครับเนื่องจากน้องไปอาศัยอยู่ในบนภูเขาที่มีความเชื่อเรื่องของเทพเจ้าสถิตน้องก็เลยถูกนับถือไปด้วย เนื้อหาในโปเกเด็กกล่าวถึงยาโดรันไว้ว่ายาโดรันนะครับเป็นโปเกมอนขี้เกียจนั่นเอง ซึ่งจะดูเหม่อลอยอยู่ตลอดเวลานะไม่รู้ว่าคิดอะไรนะครับมันอึดอาดซื่อบื้อยืดยาดสุดๆไปเลยนะถึงขั้นที่แบบถ้าสมมติโดนตบบึ๊บอีกห้าวิถึงจะรู้สึกว่าอ้าวเจ็บสุงบือโดยยาโดรันนะครับจะวิวัฒนาการมาจากยาดงนั่นเอง ซึ่งมีความถนัดในการใช้หางของตัวเองนะในการตกปลาและการที่ยาดงนะครับจะวิวัฒนาการมาเป็นยาโดรันนะครับจะต้องมีเชลเดอร์นะฮะซึ่งเป็นหอยตลับใช่ไหมเออถ้าพอมันมากัดหางปุ๊บมันก็จะกลายเป็นหอยสังนะคุณผู้ชมทำให้ยาดงนะครับจากเดิมอ่ะที่เดินสี่ขานะกลายเป็นสามารถเดินสองขาได้ เพราะว่ามีตัวหอยนะฮะที่มาถ่วงสมดุลด้านหลังให้น้องสามารถยืนได้แล้วก็ทำให้น้องสามารถใช้ท่าต่อยได้นั่นเอง ทั้งนี้นะครับถ้าสมมติมีการต่อสู้ที่แบบรุนแรงมากๆนะฮะถ้าหอยหลุดนะวิหอยหลุด เออถ้าแต่หอยหลุดนะน้องก็สามารถกลับมาเป็นยาดงได้นะครับแล้วรู้หรือไม่ในเขตคันโตกับโจโตนั้นนะครับหางของยาดงนั้นถือว่าเป็นอาหารชั้นเลิศนะฮะเทียบได้กับหมูคุณภาพดีเลยเนื้อหาในโปเกเด็กกล่าวถึงอีวุยไว้ว่าอีวุยนั้นมีความสามารถพิเศษในการวิวัฒนาการร่างที่หลากหลายมากๆ เพื่อที่น้องนั้นจะได้ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมตรงนั้นได้อย่างทันที น้องนะครับมีพันธุกรรมที่ผิดปกติรังสีจากหินนะครับสามารถทำให้น้องกลายพันธุ์ได้อย่างฉับพลันและด้วยที่น้องนะครับมีความสามารถในการวิวัฒนาการร่างที่หลากหลายมากๆนะครับเลยเชื่อกันว่าน้องคือกุญแจที่ไขความลับในการวิวัฒนาการร่างของโปเกมอนที่ซ่อนอยู่ภายในร่างกายของโปเกมอนนั่นเอง แกคือตัวสำคัญของโลกเลยนะว่าไปนะแม่ โดยปัจจุบันนะครับมีอยู่ทั้งหมด แปด ร่างได้แก่ร่างน้ำคือชาวเวอร์ร่างไฟฟ้าคือทันเดอร์ร่างไฟคือบูสเตอร์ร่างพลังจิตคือเอฟีความมืดคือแบ็กกี้ร่างหญ้าคือลีเฟียร่างน้ำแข็งคือกราเซียและ fairy คือนิมเฟีย เนื้อหาในโปเกเด็กกล่าวถึงกราเซียไว้ว่า กราเซียนะครับเป็นโปเกมอนธาตุน้ำแข็งที่วิวัฒนาการมาจากอีวุยอีกทีนึง โดยที่อีวุยนั้นสามารถวิวัฒนาการร่างมาได้หลายร่างใช่ไหมครับร่างนี้ก็คือหนึ่งในร่างนั้นนั่นเอง ในร่างน้ำแข็งนี้นะครับน้องกราเซียของเราสามารถควบคุมอุณหภูมิในร่างกายได้อย่างอิสระ สามารถแช่น้ำแข็งในอากาศจนกลายเป็นเกล็ดหิมะได้นะก็คือ skill หลาย ๆ อย่างที่มัน <laughs> ยิงเราจนตัวพรุนอยู่ทุกวันนี้นะน้องยังทำให้ตัวเย็นลงได้เพื่อให้ขนแข็งคมราวกับเข็ม แล้วสะบัดออกไปเป็นการโจมตีได้ด้วย และการที่น้องมีความสามารถในการลดอุณหภูมิร่างกายตัวเองลงอย่างฉับพลันทำให้อากาศเย็นเยือกนั้นสามารถสร้างปรากฏการณ์ทำให้ผลึกน้ำแข็งขนาดเล็กที่ส่องประกายระยิบระยับดุจดั่งอัญมณีนั้นเต้นร่ายรำได้ และบางครั้งน้องก็เหมือนจะล่องหนได้ด้วยนั่นเอง เนื้อหาในโปเกเด็กกล่าวถึงลีเฟียไว้ว่าลีเฟียนั้นวิวัฒนาการมาจากร่างของอีวุยซึ่งเป็นหนึ่งในร่างที่วิวัฒนาการได้นั่นเองร่างนี้เป็นร่างธาตุหญ้านะครับซึ่งน้องนะครับมีความสามารถในการสังเคราะห์แสงด้วยนะครับลีเฟียจะนอนในวันที่อากาศแจ่มใสเพื่อที่จะสามารถสังเคราะห์แสงได้ช่วยทำให้อากาศบริสุทธิ์นะครับซึ่งก็เป็นความสามารถพื้นฐานที่ทำให้ลีเฟียนั้นใช้แสงอาทิตย์ในการโจมตีได้อย่างในเกมนี้ก็มีท่าโจมตีคือดาบแสงอาทิตย์นั่นเองขออนุญาตแทรกนิดนึงนะฮะไอ้ skill บ้านี่แม่งโคตรแรงเลยฮะคือลีเฟียแม่งไม่ต้องเข้า fight เลยอะอยู่ห่างๆใช้ดาบแสงอาทิตย์ลากีฟชาวบ้านชาวช่องเขานอกจากนี้ในส่วนที่เป็นขนตามตัวหรือว่าหางของลีเฟียนะครับตรวจพบว่าเป็นส่วนที่คล้ายกับเซลล์ของพืชซึ่งลีเฟียสามารถทำให้แข็งและเป็นอาวุธได้สามารถตัดท่อนไม้ใหญ่ๆได้ภายในดาบเดียวเลยแล้วรู้หรือไม่เราสามารถแบ่งอายุของลีเฟียได้จากกลิ่นหากเป็นลีเฟียที่ยังหนุ่มอยู่จะมีกลิ่นเหม็นเขียวและยิ่งอายุเพิ่มขึ้นลีเฟียก็จะมีกลิ่นคล้ายกับใบไม้ร่วงเนื้อหาในโปเกเด็กกล่าวถึงเอฟีไว้ว่าเอฟีนั้นเป็นโปเกมอนที่วิวัฒนาการร่างมาจากอีวุยนั่นเองซึ่งอีวุยนั้นวิวัฒนาการร่างได้หลายร่างนี่คือหนึ่งในร่างนั้นนั่นเองนะครับโปเกมอนตัวนี้เป็นโปเกมอนพลังจิตซึ่งมีความสามารถในการทำนายอนาคตได้ก็คือถ้าเอฟีมาอยู่เมืองไทยก็คือรวยเลยนะฮะเพราะว่าทำนายอนาคตได้สำนักเอฟีนี่คือให้ตรึม <laughs> ซึ่งในระหว่างการต่อสู้นั้นเอฟีก็จะทำนายการเคลื่อนไหวของศัตรูไปด้วยโดยสังเกตจากปลายหางของเอฟีจะกลายเป็นสองแฉกนั่นเองอีกทั้งเอฟียังใช้ขนอันละเอียดทั่วตัวของตัวเองในการรับรู้การไหลเวียนของอากาศและคาดเดาการเคลื่อนไหวของศัตรูและเมื่อเอฟีได้อาบแสงอาทิตย์อัญมณีสีชาติบนหน้าผากตัวเองก็จะเปล่งประกายพร้อมกับบอกว่าตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลองทาน เพื่อทำให้พละกำลังเพิ่มขึ้นนั่นเองแล้วคุณผู้ชมรู้หรือไม่เอฟีนั้นนอกจากทำนายการเคลื่อนไหวการโจมตีของศัตรูได้แล้วยังทำนายจิตใจคนได้ด้วยค่ะ เนื้อหาในโปเกเด็กกล่าวถึงแบล็กกี้ไว้ว่าแบล็กกี้นั้นวิวัฒนาการร่างมาจากอีวุยซึ่งเป็นหนึ่งในร่างที่อีวุยสามารถวิวัฒนาการร่างได้ร่างนี้มีความสามารถประเภทความมืดนั่นเองและด้วยความที่น้องเป็นโปเกมอนสายความมืดนะฮะทำให้เวลากลางคืนนั้นน้องจะเก่งเป็นพิเศษเลยและแสดงความสามารถได้อีกมากมายนั่นเองยกตัวอย่างเช่นเมื่อตกกลางคืนแบล็กกี้จะมีความสามารถพิเศษเพิ่มขึ้นพอร่างกายของตนเองนั้นได้อาบคลื่นจากดวงจันทร์ทำให้ลายวงทั่วตัวนั้นจะเรืองแสงเพิ่มขึ้นเล็กน้อยอีกทั้งลายวงที่ว่านี้นะครับยังสามารถขู่ศัตรูให้เกรงกลัวได้ด้วย เมื่อช่วงกลางดึกมาถึงแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมานี่เองคือช่วงเวลาที่มันจะออกมาหากินแบ็กกี้นั้นจะออกมาหากินช่วงเวลานี้อย่างกระฉับกระเฉงนะครับดวงตากลมโตของแบ็กกี้นั้นสามารถจับจ้องศัตรูได้โดยไม่ผิดพลาดแม้จะอยู่ในความมืดด้วยความที่แบ็กกี้นั้นจะมีความผูกพันกับดวงจันทร์เป็นพิเศษแล้วคุณผู้ชมล่ะครับรู้หรือไม่ว่าสายเลือดที่แท้จริงของแบ็กกี้นั้นมาจากอะไรคำตอบคือเซเลอร์มูนครับตัวแทนแห่งดวงจันทร์ฉันจะลงทันเธอเอง เนื้อหาในโปเกเด็กกล่าวถึงลาพาสไว้ว่าลาพาสนะครับเป็นโปเกมอนที่ใจดีแล้วก็ฉลาดมากๆด้วยน้องสามารถร้องเพลงนะครับซึ่งมีเสียงอันไพเราะพร้อมกับแหวกว่ายบนผิวน้ำทะเลอีกทั้งนะครับน้องยังมีความทนทานในความเย็นนะครับแม้ในน้ำแข็งก็ไม่เป็นไรนะครับผิวของน้องยังรู้สึกทำให้เย็นเล็กน้อยด้วยณจุดจุดนี้อยากจะบอกเลยว่าอยากจะมาอยู่กับเราไหมประเทศเราร้อนซะเหลือเกินแบบมาเป็นแอร์ส่วนตัวให้เราก็ได้และด้วยความที่น้องเป็นโปเกมอนที่ฉลาดมากๆน้องจึงสามารถใช้โทรจิตพูดคุยสื่อสารกับมนุษย์ได้น้องยังรักในการว่ายน้ำทะเลโดยที่มีคนนั่งอยู่บนหลังของน้องนั่นเองน้องนะครับยังมีพฤติกรรมการอยู่รวมกันเป็นฝูงด้วยในอนิเมะนะครับน้องมีความสามารถที่โดดเด่นก็คือเรื่องของความทนทานแล้วก็ความเร็วนั่นเองอย่างในภาคของเกาะออเรนจ์นะครับน้องก็สามารถดวลความเร็วกับคาเมกแล้วชนะมาได้ด้วยแล้วคุณผู้ชมรู้หรือไม่ถ้าลาพาสวิ่งแข่งกับม้าลาพาสจะชนะเพราะลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ เนื้อหาในโปเกเด็กกล่าวถึงมาชิบูไหมว่ามาชิบูนั้นเป็นโปเกมอนประเภทแมลงกับต่อสู้นั่นเองน้องนามีความเก่งกาจและอันตรายสุดๆดูจาก <laughs> แข้งที่อยู่บนหน้าของมันแล้วก็ดูจากกล้ามเนื้อนะกล้ามแขนกล้ามอกกล้ามขาอู้สี่ขาด้วยนะประเด็นนะกล้ามหน้าท้องอีกปฏิโทตัวน้องนะครับมีความแปลกประหลาดและอันตรายในโลกนี้แต่ในโลกดั้งเดิมนะที่น้องอาศัยอยู่ดูเหมือนว่าน้องอ่ะจะพบได้ทั่วไปเลยคำถามก็คือโลกที่เป็นยุคดั้งเดิมอ่ะที่มันพบมาชิบูนได้แบบหืมเกลื่อนอะพบได้ทั่วไปเนี่ยคนที่นั่นเขาเป็น The Hulk กันเหรอถึงจะสู้กับไอ้ตัวนี้คือจะเอาไอ้ตัวนี้อยู่เนี่ยดูข้ามมันก่อนคุณผู้ชมฮะแล้วคุณผู้ชมรู้หรือไม่ครับว่ามาชิบูนนั้นจะโชว์กล้ามเนื้อที่พองตัวจนผิดปกติเป็นอุลตร้าบีชนิดหนึ่งนั่นเองคือเห็นมาชิบูนแล้วนึกถึงประโยคนี้เลยฮะทีแรกเล่นกล้ามก็ให้เธอหันมาชอบแต่คนที่มาชอบไม่ใช่เธอดันเป็นนาย
จนไม่เห็นกับตา จนพระใจมาที
ข้อมูลในโปเกเด็กกล่าวถึงสไตร์ไว้ว่าสไตร์เป็นโปเกมอนประเภทแมลงและบินมีจุดอ่อนเป็นโปเกมอนประเภทไฟไฟฟ้าน้ำแข็งบินและหินชนิดของน้องนะครับเป็นโปเกมอนตั๊กแตนตำข้าวนั่นเองน้องมีแขนที่เป็นเคียวนะครับซึ่งคมกริบมากๆสามารถใช้ในการถางหญ้าที่ขวางทางในการเคลื่อนไหวได้เร็วจนตาแทบมองไม่เห็นเลยโดยเคียวใหญ่ที่แขนสองอันนี้นะครับมีความแบบคมกริบมากๆเป็นอาวุธเฉพาะตัวที่น่ากลัวโดยแท้จริงของตัวนี้เลยนะครับนอกจากนี้น้องยังมีความสามารถในการเคลื่อนไหวที่เร็ว มากนะครับเหยื่อที่สไตร์หมายปองนี่แทบจะหนีไม่ได้เลยทุกคน และนอกจากนี้นะครับสไตร์ยังสามารถวิวัฒนาการเป็นอัสซัมหรือซาบากิริได้นั่นเองนะครับแต่ก็ต้องมีเงื่อนไขพิเศษด้วยนั่นเอง แล้วคุณผู้ชมรู้หรือไม่เคียวทั้งสองอันของสไตร์นั้นมีลักษณะเป็น masochist นิดนึงเพราะว่ายิ่งใช้งานแล้วยิ่งคมขึ้นซึ่งแปลกจากมีดทั่วไปที่ยิ่งใช้งานจะยิ่งทื่อนั่นเอง อย่างไรก็แล้วแต่ไม่ว่าเคียวจะคมขนาดไหน การตัดที่ยากที่สุดก็คือการตัดใจจากเธอนั่นเอง โปเกเด็กกล่าวถึงมิวไว้ว่ามิวเป็นโปเกมอนพลังจิตซึ่งมีจุดอ่อนก็คือแมลงผีแล้วก็ความมืดนั่นเอง ว่ากันว่านะครับว่ามิวมีพันธุกรรมของโปเกมอนทุกชนิดที่อยู่บนโลกอยู่ในตัวของตัวเอง และน้องนะครับสามารถหายตัวได้ดั่งใจ เราเลยจะเห็นบ่อยๆว่าในอนิเมะอ่ะชีชอบแบบหายตัวไปหาคนนู้นทีคนนี้ทีหายไปสถานที่นู้นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งความสามารถหายตัวเนี่ยก็คล้ายๆยูไนท์ของในเกมนี้เลย ก็คือหายตัวได้แล้วก็พาเพื่อนๆหายตัวได้ด้วยค่ะเขาเรียกว่าหายตัวหมู่คณะนะคะสาวและที่บอกว่าน้องมีพันธุกรรมของโปเกมอนทุกชนิดอยู่ในตัวน่ะก็คือมีจริงๆ สามารถยิง beam ได้ ยิงสายฟ้าได้ สร้าง barrier ได้ warp ได้ด้วยว่าสั้นก็คือเก่งเวอร์แล้วคุณผู้ชมรู้หรือไม่ว่ามิวทูกับมิวนั้นไม่ใช่ร่างวิวัฒนาการร่างต่อกันนะฮะก็คือมิวทูเหมือนเป็นโปเกมอนอีกตัวหนึ่งเลย ซึ่งแตกแยกออกมาจากมิว feel ประมาณแบบอ้าหนูโดนทดลองค่ะอะไรอย่างงี้นะคะ เนื้อหาในโปเกเด็กกล่าวถึงมาฟ็อกซี่ไว้ว่ามาฟ็อกซี่นะครับเป็นโปเกมอนธาตุไฟ เป็นโปเกมอนชนิดจิ้งจอกนั่นเอง โดยที่น้องนะครับจะมีวิวัฒนาการมาจากฟอกโกแล้วก็นาเทลนั่นเอง ในร่างแรกตอนที่เป็นฟอกโกนะครับจะมีนิสัยอารมณ์ที่กระตุ้นได้ง่าย เมื่ออุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้น มันจะระบายความร้อนออกผ่านทางหูและลมหายใจนั่นเอง อาหารว่างของน้องก็คือกิ่งไม้เล็ก ๆ นั่นเองทำให้น้องนะครับมีความกล้าในการเผชิญหน้ากับศัตรู เมื่อพัฒนามาสู่ร่างเทลน่าร่างสองนะครับน้องจะมีลักษณะก็คือยืนสองขา และมีกิ่งไม้เป็นของตัวเอง สามารถโบกไฟที่จุดตรงกิ่งไม้ได้ ไฟจะลุกขึ้นมาตอนที่ดึงกิ่งไม้ออกจากหาง และน้องก็จะใช้เปลวไฟนั้นในการโจมตี เมื่อพัฒนาร่างมาเป็นร่างสุดท้ายก็คือมาฟ็อกซี่น้องจะมีธาตุพลังจิตเพิ่มขึ้นมาด้วย จึงทำให้สามารถควบคุมอุณหภูมิความร้อนและลักษณะของเปลวไฟได้ แล้วรู้หรือไม่จากร่องรอยของการใช้ไฟของมาฟ็อกซี่ คนในสมัยก่อนชอบใช้ร่องรอยนี้ในการทำนายสิ่งต่างๆนั่นเอง